สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาทำขนมนะคะ เราจะใช้แป้งนะคะสำเร็จรูปมาใส่ถาดแล้วก็วางถั่วลงไปนะคะ แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ นี่ค่ะวางลงไป เดี๋ยวเรามาชมกันตอนจบนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะน่ากินหรือเปล่าเอ่ย มาแล้วจ้า ในที่สุดก็มาแล้วจ้า นี่เสร็จแล้วนะคะ สดๆร้อนๆมาดูหน้าตานะคะ ขนมหลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อบอยู่ที่ 20 นาทีนะคะ ประมาณนี้ ใช้ไฟ 220 นะคะ นี่เห็นไหม เนื้อนุ่มๆนะคะ นุ่มนอกกรอบในนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลนะคะ อันนี้เป็นบลูเบอรี่นะ แล้วก็ลูกอะไรไม่รู้อะอีซิกแอสักอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลูกพีชประมาณนี้จ้ะ อร่อยมาก โอเคนะคะ จะพาไปกินขนมก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ